วิบากขาวสามารถลัดคิววิบากเก่า พวกเราอยู่กับผลของกรรมตลอดเวลา ระหว่างมีสภาพเป็นมนุษย์ เราต้องรับผลที่เคยก่อไว้ และลืมไปหมดแล้วตามคิว ร่างกายจากหัวจรดเท้าเป็นผลของกรรม สภาพจิตใจก็เป็นผลของกรรม ชะตาชีวิตที่เผชิญอยู่ก็เป็นผลของกรรม ในพระไตรปิฎกบอกไว้ว่า เมื่อวิบากดำให้ผล โมหะก็เข้าครอบ แม้บัณฑิตก็ทำเรื่องโง่ได้ คนรอบคอบก็ประมาทได้ วิบากชั่วนั้นรอจังหวะเล่นงานเราหนักที่สุด ตอนเราไม่พร้อมจะรับมือกับมันอย่างที่สุด ซึ่งนั่นก็คือช่วงที่เราโลภที่สุด โกรธที่สุด และหลงที่สุด ทานศีลภาวนาคือความสว่างแบบพุทธที่มีพลังสว่างอยู่จริง อย่างที่รู้ได้ด้วยตนเองว่าเกิดขึ้นแล้วยกระดับชีวิตได้จริง กรรมที่พยายามลดความโลภความโกรธความหลงนั้น ให้ผลเร็วทันตาทันใจ แทบไม่มีอะไรเกินหน้าได้ เช่น ให้ทานเป็นประจำ แม้ถูกบีบให้ตระหนี่จนรู้สึกว่าชีวิตสว่างขึ้นจากทาน รักษาศีลได้แน่วแน่ แม้โดนยั่วยุให้ทำบาป จนรู้สึกว่าชีวิตสว่างขึ้นจากศีล เข้าสมาธิเบิกบานได้ แม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย จนรู้สึกชีวิตสว่างขึ้นจากสมาธิ เจริญสติเจริญปัญญาได้ แม้กำลังเป็นทุกข์สาหัส จนรู้สึกว่าชีวิตสว่างขึ้นจากสติปัญญา คนเราเมื่อกระแสความละโมบลดลง ความเดือดเนื้อร้อนใจทางการเงินก็จะลดลงตาม และคนเราเมื่อกระแสพยาบาทจางลง ความเบียดเบียนจากคนร้ายก็จะจางลงตาม ที่สำคัญเมื่อคนเรามีมัวหมอกแห่งโมหะเบาบาง ความเดือดเนื้อร้อนใจอันเกิดจากการตัดสินใจด้วยความเขลาก็จะเบาบางตาม เมื่อทำทานรักษาศีลและทำสมาธิให้มากแล้ว วิบากขาวจะเกิดขึ้นเร็ว และสามารถลัดคิวให้ผล แทรกแซงวิบากเก่า รักษาเราให้อยู่สวัสดีปลอดภัย สบายใจจากเรื่องรบกวนได้มากกว่าคนทั่วไป อย่างไรก็ตาม ขอให้เข้าใจว่ากรรมขาวไม่ได้เป็นประกันว่าจะแก้กรรมเก่าได้ครอบจักรวาล ไม่ได้เป็นประกันว่า มันจะแก้กรรมเก่าไปได้ตลอดไป กรรมฐานอาจเลื่อนเวลาให้ผลกรรมดำได้ เพราะมีกรรมขาวมาแทรกแซง แต่ไม่ใช่ลบล้างกัน เหมือนเอายางลบ ลบรอยดินสอ กรรมดำอาจเข้าคิวให้ผลอยู่สุดกู่ แต่ถ้าสบช่องเมื่อไหร่ก็ให้ผลจนได้ แม้แต่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ท่านทำบุญข้างสูงสุดจนสำเร็จมรรคผลแล้ว ก็ยังต้องเสวยวิบากเก่าที่เป็นทุกข์ทางกายได้อยู่ แต่พวกท่านจะไม่ทุกข์ทางใจอีกแล้ว กายใจนี้รับกรรม โดยไม่จำเป็นต้องมีตัวตนผู้รับกรรม เพราะใจไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์ เพราะการรับกรรมนั้น เอาให้ได้อย่างนี้แหละ กรรมที่ถูกแก้อย่างแท้จริง ขอให้เป็นกำลังใจให้เพียรต่อบนวิถีทางอันประเสริฐนี้ครับ